เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกมง่ายๆอย่าง Just Cleaning เกมเกมนี้ก็ง่ายๆตามชื่อเลยนะ แค่ทำความสะอาดแค่นั้น เริ่มมาในห้องห้องหนึ่งครับมืดๆพร้อมกับเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น
เฮ้ยหวัดดีเออคือฉันอยากให้นายมาทำความสะอาดที่บ้านฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ คือตอนนี้ฉันยุ่งมากเลยน่ะ ไม่มีเวลาทำความสะอาดบ้านเลย และแน่นอนว่าผมจะจ่ายเงินให้คุณอย่างงามเลยล่ะ คุณคิดว่าไงคุณจะทำไหม เยี่ยมไปเลย งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
คืนที่หนึ่งนะครับ โอ้โหมาแล้ว บ้านอันแสนสุขนะครับ คือเราตกลงรับงานไปนะครับ โดยที่ผมนั้นก็ไม่ได้อยากมานะ <laughs> วันนี้นะครับเรามาทำความสะอาดบ้านกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมและในคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปแม่บ้านทำความสะอาดเนี่ยก็จบลงไปนะครับ เราก็เอาชีวิตรอดออกมาได้ด้วยดีนะ วันนี้นะครับเราต้องมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ แล้วก็ติดตามไปพร้อม รอยเลือดแม่งแบบชัดมาก คือทำไมถึงยังถูต่อทำไมไม่เรียกตำรวจอะ ไม่รู้เลยว่าบ้านนี้เกิดอะไรขึ้น ที่สีดวงแตกเหรอ เมื่อคืนบ้านหลังนี้น่าจะมีปาร์ตี้กันหนักเลยสินะ กดเคลี้ยงได้นะครับ โอ้แบบนี้ นานๆทีจะมาเล่นเกมที่มันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เกมที่ไม่มีผีไม่มีอะไรเนี่ย เรามาถามความเป็นอยู่คุณผู้ชมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าช่วงนี้เป็นไงกันบ้างนะครับ เรียนเหนื่อยหรือว่าทำงานเหนื่อยกันหรือเปล่า ถ้าใครที่กำลังเหนื่อยก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าใจร้ายกับตัวเองมากไปนะครับ โอเคสะอาดแบบเอี่ยมอ่องอะอยากมีไม้ถูพื้นอันนี้อยู่ที่บ้านบ้างวะเอาจริงคือผมเริ่มมึนหัวแล้วเนี่ย ก้มเก็บขยะจนมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย มีขยะให้เก็บเยอะจังวะ โอเคคลีนไหมครับห้องนี้ เรียบร้อย โอ้โห คือลิสิตดวงคือแบบแตกหนักมาก <laughs> ห้องนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วแหละเนาะ อันนี้ก็กดไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่กดได้แล้ว โอเค เคลียร์ครับสำหรับห้องนอน ต่อไปก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้ที่ผมยังค้างไว้อยู่ โอเค กระป๋องกระป๋องเพียบไปหมดเลย มีโทรศัพท์อยู่หนึ่งเครื่องด้วยนะครับ เขาอาจจะให้เราไว้โทรแจ้งใครก็ได้นะ บางทีแล้ว มันอาจจะมีผีก็ได้นะที่บ้านหลังนี้ ตอนรับงานมาเจ้าของบ้านไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง รู้แต่ว่าเขาให้เรามาทำความสะอาด โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องนี้ที่เหลือแค่เช็ดคราบครับ อืม ดูเหมือนว่าเกมมันน่าจะบั๊กแล้วนะครับคุณผู้ชม คือเกมมันไม่ไปไหนสักทีเว้ย ผมไล่กดไล่คลิกตามพื้นตามนู่นตามนี่เต็มไปหมดแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรเลยอะ
A few moments later.
มีเสียงคนเคาะประตูแล้ว โอ้ตอนแรกมันบั๊กจริงด้วยนะครับคุณผู้ชม คือผมทำเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มีเสียงคนเคาะประตูเว้ย ผมก็เลยต้องมาเล่นใหม่อีกรอบนะครับ
Oh, wow, man.
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ ฉันจำแทบไม่ได้เลยว่านี่คือบ้านฉันอะรับนี่ไปสิ นายสมควรที่จะได้รับมันนะ ตอนนี้นายก็กลับบ้านไปเถอะนะ มันดึกมากแล้ว แล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับการทำความสะอาดอีกรอบนึง มีพรุ่งนี้ด้วยเหรอนะ Night สองนะครับ ผมว่า night นี่แหละ night นี่แหละมันน่าจะมีนะครับ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะครับ รอเราอยู่คุณผู้ชม เราส่องกันเลย night นี้ เอาหน้าไกลจอ ไม่มีอะไรวะ คืนนี้มีรูปหล่นด้วยนะครับ โอเค จัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอาขยะนะครับ ทั้งหมดทิ้งก่อนเลยกันเฮ้ยแต่ดูสภาพบ้านแล้วคือคืนเดียวมันเป็นไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ จัดปาร์ตี้กันทุกคืนเลยเหรอ แล้วแต่ละคนนะครับ คือมีอะไรแดงๆแตกอยู่เต็มพื้นเลยเนี่ย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อืม ดี โทรมาร้องเพลงให้ฟังอีก แต่ว่าคืนนี้ประตูตรงนี้มันก็ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม ใช่ครับยังเปิดไม่ได้อุ๊ย อะไรอะ เมื่อกี้เห็นเงาดำๆ เหมือนกันใช่ไหมคุณผู้ชม ไหนเจ้าของบ้านบอกเป็นแค่การทำความสะอาดธรรมดาไงวะ โทรมาอีกแล้ว ว่าไง เออ โทรมาร้องเพลงเหมือนเดิม ระหว่างที่ทำความสะอาดไปเนี่ยผมก็กลัวคุณผู้ชมเบื่อนะครับ ก็เลยจะหาเรื่องคุยกับคุณผู้ชมอยู่นะ ผมก็เลยคิดเรื่องนึงออกนะครับ มันคือเรื่องของการที่บางทีนั้น เราอาจจะแคร์สายตาคนอื่นมากไปนะครับ เราอาจจะมองว่าคนนี้นะคิดกับเราแบบนี้ หรือว่าวันนี้เราอุ๊ย อะไรวะ กูกำลังเพลินเลย เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่าอะไรวะ อ๋อผมกำลังจะบอกว่า บางทีแล้วนะครับเราอาจจะคิดว่าวันนี้เราแบบแต่งตัวไม่ดีเลยนะ แล้วก็กลัวว่าคนนู้นคนนี้นะครับจะมองเราเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ย เขาไม่มีใครมาสนใจเราขนาดนั้นหรอกนะครับคุณผู้ชม คือเขามองเราปุ๊บเขาก็แค่มองผ่านไปแค่นั้นเอง ความคิดที่มันทำร้ายตัวเราเองได้เนี่ยก็มีแค่ความคิดของตัวเราเองเท่านั้นเว้ยคุณผู้ชม คือบนโลกใบนี้มันไม่มีคนไหนนะครับที่มันน่าเกลียดหรือว่าดูไม่ดีนะครับ คนที่น่าเกลียดแล้วก็ดูไม่ดีเนี่ยก็คือคนที่คิดแบบนี้กับคนอื่นนั่นเอง ที่ผมพูดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่จะอะไรนะเว้ย แต่คือผมไม่อยากให้หลายๆคนนะครับที่กำลังคิดแบบนี้เขาแบบคิดมากจนเกินไปนะ ทุกคนล้วนสวยงามนะครับในแบบของตัวเอง วันๆนึงเนี่ยแค่เรียนแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วเนาะ ไหนจะมาคิดเรื่องอะไรแบบนี้อีกนะครับ ก็แย่เลย เหนื่อยตายเลย โอ้ยโทรศัพท์ดังอีกแล้วว่า โทรมาร้องเพลงอีกเหมือนเดิมแน่เลย ไม่ใช่ว่ะ รอบนี้มีเสียงดนตรีแทนอะ มาแล้วครับ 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 โอ้ ขอบคุณอีกครั้งนะที่มาทำความสะอาดบ้านให้นะ ขอโทษด้วยนะสำหรับขวดเบียร์ที่มันวางอยู่รกไปหมดเลยนะภรรยาของฉันน่ะ เขาเพิ่งทิ้งฉันไป ฉันก็เลยดื่มนะนะ อ๋อ คุณน้าคนนี้โดนแฟนทิ้งนะครับ ก็เลยดื่มหนักเลยเหรอ โอ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เธอชอบพูดเสมอว่าฉันน่ะ เป็นคนสกปรก ซึ่งมันอาจจะจริงก็ได้นะ เออ แต่ดูจากบ้านแล้วมันก็น่าจะจริงนะ <laughs> นี่แค่ผ่านมาคืนเดียวเองนะนะน้ายังทำบ้านรกได้ขนาดนี้เลย เอาละเอาละ แล้วนี่ก็คือของของคุณนะ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ คืนที่สามครับคุณผู้ชม อุ้ย ตัวเราบอกว่าได้กลิ่นแปลกๆนะครับ แล้วก็ทำไมไฟที่บ้านยังถึงปิดอยู่ล่ะ มันน่าจะเปิดนี่นะ จริง แล้วคืนที่สามแม่งเป็นคืนแบบคืนสยองอะคืนตายแน่กูตายแน่คืนเนี้ย เปิดไฟครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาคีนกันต่อ โทรศัพท์เอาแต่หัววันเลยเหรอ สวัสดีครับ มันมีคนมาฮัมเพลงให้เราฟังเว้ย ผมว่าเรื่องที่ผมเจอในบ้านหลังนี้ผมเอาไปเล่าให้พี่แจ็คฟังได้เลยเนี่ย
เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์จริง
ใช่ครับพี่เหตุการณ์จริงครับพี่แจ็ค
ไม่ได้มีการเสริมเติมแต่งขึ้นมาแต่อย่างใด
เกิดขึ้นจริงแน่นอนครับคือผมเจอกับตัวเลยเนี่ย
ถ้าไม่เจอไม่มีก็คือก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ผมเจอจริงๆพี่คือมันมาแบบตัวเป็นๆแบบเงาดำๆเลยอะ ทำไมวันนี้มันมีปากฉลามวะเป็นรอยตีขวดเนี่ยให้มันเป็นปากฉลามเพื่อเอาไปทำเป็นอาวุธ คือคนที่จะทำแบบนี้ได้ มันก็ต้องเป็นคนที่หัวรุนแรงนะคุณผู้ชม หรือว่าหรือว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ ผมอยากเข้าห้องสักห้องเลยอะผมว่าตอนออกห้องนี่มันต้องมีจัมป์สแกร์เหมือนตอนผมไปตรงประตูตรงนั้นแน่เลย โอเคเก็บขวดตรงนี้ก่อนเลยกันนะ ยะ เสียงโทรศัพท์อีกแล้ว
Hello? Is anyone there? If you receive this, I need your help.
มีเสียงผู้หญิงบอกว่าเขาต้องการให้เราช่วย คือยังไงอะผมเป็นแค่พ่อบ้านนะแล้วผมจะช่วยคุณยังไงบอกผมที เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มีเสียงคนกรีดแบบรุนแรงมากแล้วเมื่อกี้มันจำกูอีกแล้วอ่ะ บ้านหลังนี้บ้านอะไรกันวะเนี่ย ดูข้างนอกดิ อันนี้ไม่ตกใจไม่ตกใจเท่าไหร่เพราะว่าเตรียมใจมาแล้ว อุ้ยตรงนี้มีหนังสือพิมพ์ด้วย เพิ่งเห็นประกาศคนหายนะครับมีรายงานของผู้สูญหายรายใหม่ว่ะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยครับหายตัวไป ไว้แต่รูปในหนังสือพิมพ์นี่มันคนที่เขาจ้างงานเรานี่หว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเคสนะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับหายตัวไปเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วเคสถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับและนี่ก็ไม่ใช่ผู้สูญหายคนแรกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีหลายๆคนนะครับที่สูญหายไปด้วย มันแปลกๆหรือเปล่าวะผมมันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างและสำหรับบ้านหลังนี้ กองนี้กองใหญ่มาก โอเคเรียบร้อยเอ่อรู้สึกว่าผมจะเก็บขยะที่ห้องนั่งเล่นหมดแล้วนะครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมลองเมาส์ชี้ๆดูก่อน โอเคหมดแล้วนะครับ วันนี้ต้องล้างจานด้วยเหรอ โอเคสะอาดเอี่ยมนะครับสำหรับจาน ต่อไปนะครับห้องสุดท้ายก็คือห้องนอนนะครับ ใช่มันคือห้องนี้ที่เราต้องมาทำกันนะครับ เสียงโทรศัพท์ก็ดังไม่หยุดเลย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยคเดิมนะครับ แบบวนลูปไปเรื่อยอะไรเงี้ย คือเหมือนคนสร้างเกมนะเขาไม่มีอะไรจะใส่เข้ามา <laughs> พอรับเนี่ยมันก็เล่นดนตรีฟังทุกทีเลยอะ เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โผล่แบบนี้อีกแล้วว่ะ มึงเป็นใครเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มาแล้วครับมาแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการทำความสะอาดบ้านนะฉันจะจ่ายเงินให้คุณในครั้งหน้าแล้วกันนะตอนนี้ก็กลับบ้านไปเถอะนะฉันมีธุระต้องทำนะ ธุระอะไรอ่ะ คืนที่สี่ครับ มาแล้วเขามีธุระอะไรต้องทำวะ วันนี้ไม่มีหนังสือพิมพ์ให้อ่านนะครับโอเคเขาจัดลอยไป โทรมาอีกแล้วเหรอ วันนี้จะเป็นใครวะ สวัสดีครับ โอ้โหเสียงดนตรีเหมือนเดิม เสียงแม่งยังหลอนเลยดนตรีเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะมันเหมือนพวกเสียงกล่องดนตรีเก่าๆนะครับแล้วรูปวาดรูปนี้เนี่ยผมจำได้ว่ามันแปะอยู่ตรงนี้เว้ยแต่ทำไมวันนี้มันมาแปะตรงนี้วะ โอ้โหคราบเยอะเหมือนเดิมเลยผ่านมาคืนเดียวคราบเป็นเยอะเหมือนเดิมเลย วันนี้จะมีผีมาอยู่ตรงหน้าห้องอีกไหมแป๊บนะคุณผู้ชม สาม สอง ประตูนี้ล่ะสามสอง ไม่มีว่ะ ทำไมวันนี้ผีไม่หลอกวะ อ่ามาแล้ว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  ว่าไง เออรอบนี้เป็นเสียงเด็กหัวเราะ เฮ้ยดีจริงๆแต่ละวันที่ต้องเจอเนี่ย จานเจินก็ไม่ล้างกันอยู่คนเดียวทำไมใช้จานเยอะจังวะ ห้องนั่งเล่นน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะสะอาดแล้วแหละนะ อุ้ย อะไร เสียงดังมาจากประตูนี้คุณผู้ชม เปิดไม่ได้ โอ้ยหลอนซะกูตกใจเลยเสียงคนร้องครับแล้วก็แบบบิดประตูอะ สวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้โหอย่ามาร้องต่อในโทรศัพท์อีกเหรอ หรือว่าบ้านนี้มันเกิดการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นวะ รอยเลือดเต็มขนาดเนี้ย คือเราควรสงสัยตั้งแต่คืนแรกแล้วปะทำไมเราไม่เรียกตำรวจวะ เจ้าของบ้านมาเคาะประตูแล้ว ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีไหมอะไรนะได้ยินเสียงมาจากหลังประตูทางเดินเหรอน่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะพวกเขาชอบดูหนังสยองขวัญกันน่ะแล้วก็ชอบเปิดเสียงกันดังๆด้วยโดยเฉพาะเวลากลางคืนน่ะนะ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะอ่ะนี่เงินของคุณแล้วก็รีบกลับบ้านไปซะนะ เฮ้ยแปลกๆแล้วนะหนุ่ม คืนที่ห้า ทำไมถึงมีคืนที่ What the อะไรแดงๆอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยมาโดยตลอด รอบนี้พีคดูไม่ได้ด้วย สิ่งที่เราสงสัยมาตลอดครับ เปิดขึ้นมาแล้ว อุ้ย แล้วมีรอยเลือดลากยาวเลย แล้วทำความสะอาดให้ด้วยไง <laughs> โอเคเรียบร้อย อุ้ย นี่มันศพดิวะ ศพผู้หญิงของคนที่หายตัวไปปะเนี่ย มีทำความสะอาดด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็มีหัวกะโหลกกระดาวห้าแฉกเหรอ โอเค เราอยู่ในห้องปิดแบบนี้แหละ ไม่มีใครทำอันตรายเราได้แน่นอนนะผู้ชม มาดิ ทำสะอาดไป เออ เรียบร้อย What the ใครอะ เฮ้ยลุง ลุงถือมีดไปทำไมอะลุง เฮ้ยนะนายทำผมเลยนะ นะ คุณตาย โอ้โห ไอ้นานี่เป็นฆาตกร เรียบร้อยครับ เหมือนว่ามันจะฆ่าคนเพื่อบูชายัญอะไรบางอย่างนะผู้ชม แล้วคือแฟนมันที่แบบบอกเลิกมันไปเนี่ย ก็เหมือนว่ามันไปจับเขากลับมาปะอารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยผมว่าน่าใช่นะ ก็คือโดนแฟนบอกเลิก แล้วก็ไปจับตัวแฟนกลับมากลับมาขังนะครับ แล้วก็ฆ่า แต่ผมไม่รู้นะว่าพฤติกรรมที่มันทำเนี่ย มันทำเพื่ออะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามาทำทั้งหมดนะครับ ก็คือทำความสะอาดบ้านให้ฆาตกรคนหนึ่งนั่นเองนะ ขอบคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะมีคลิปอะไรเกมอะไรนะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายครับผม